ซื้อเด้อคอยมักลูกชายยูริของคุณแม่หลาย ชอบในที่นี้หมายถึงชอบในการวางโตเพิ่นเป็นคนบ่ค่อยเว้าเนาะเพิ่นมัน เพิ่นบ่เว้าหยังเพิ่นมาไลฟ์สดจังซี่เพิ่นก็บ่ค่อยไปสุงสิงกับเพิ่นสิอยู่ของเพิ่นแล้วยูริเป็นคนที่เวลาไลฟ์สดเนี่ยจะนั่ง standby ในโรงละครเลยสิบ่หนีไปไสสิบ่ย่างพรซ่านไปไสเอิดปุ๊บยูริขึ้นเวทีก็ขึ้นเลยแล้วเวลาเวลาที่ยูริรอแสดงตั้งแต่เวลาสองทุ่มครึ่งยูริสิแต่งตัวเสร็จยูริสิไม่ยืน มานั่งรออยู่ที่ข้างประตูทางเข้าขึ้นเวทีเลย แล้วก็บ่ไปใส่นั่งนั่นแหละทาเขาหาเวทีทาขึ้นเวทีอย่างเดียว บนโลงบ่ไปใส่เอิ่นง่ายเรารู้สึกว่าเราเราชอบความที่แบบว่า เป็นคนพูดน้อยแต่ทำทำเยอะอ่ะหมายถึงว่าพูดน้อยทำเยอะแล้วแล้วเราชอบยูริมากเลยนะเวลาเวลาไลฟ์สดอ่ะ ก็เลยให้เพลงร้องให้เพลงแต่ละเพลงนี่คือแบบว่า เพิ่นเพิ่นเพลงแต่ละเพลงที่อยู่ที่พี่ให้ยูริร้องอ่ะ ยูริจะบอกแบบ บ่เคยลองกับสิยากจักหน่อย บัดนี้เพลงอันเพลงละรอบแรกที่ให้ลองเนาะเพลงอันอย่าไปน่ารักกันเนาะเพราะว่าครูผมไม่เคยร้องนะครับแต่ผมจะฝึกครับแล้วเพิ่นก็ล่าล่าว่าไปท้ายอย่างมุยล่ะเพราะผมจะซ้อมเพลงครับผมร้องเพลงนี้ไม่ได้นะเพราะว่าตอนแรกใส่ร้องกับเต่าหยอง พี่เต่าหยองว่าให้น้องร้องเลยครู น้องก็ร้องผู้เดียวเลยเต่าหยองก็ยืนช่วงขาเก๋ๆก็เป็น feel แบบภาพอยู่ดีกับเต่าหยองพอไลฟ์ต่อมาไลฟ์ไลฟ์อ่าปัทมาวาริน บอกบอกบ่ได้ว่าพื้นลูกเนาะว่าเรื่องความชื่นชมการทำงานของลูกเนาะว่าเรื่องอ่ายูริ เพลงอ้อมกอดเขมราชจิมมี่มันรับบทเป็นกิมมี่ไฟจะดูดนะลูกนะ <laughs> ละครเรื่องนี้มันมันซ้อมหน่อยพี่น้องละครและบทบรรยายมันซ้อมมันเลยมันเลยบทมันเลยไม่ไม่ บ่สามารถบอกต่อกันได้ยาวได้ ยูริก็ร้องเพลงอ้อมกอดเขมราช sound check ประมาณครั้งแรกประมาณ ห้าทุ่ม ป้าดเปิดว่าเขาลองมวนเลยเราไปเบิ่งเอายูริลองแล้วยูริร้องเพลงอ้อมกอดเขมราชได้น่ารักมากยูริยังขาดอะไร ขาดความมั่นใจมั่นใจไหมมั่นใจแหละแต่ว่าการที่จะเป็นศิลปินนี่ถ้าเกิดยุคนี้มันเป็นยุคของคนที่ต้องสื่อสารกับ แฟนคลับให้เยอะที่สุด น้องยังน้องยังต้องฝึกพูดเยอะกว่านี้ แต่แต่ว่าไม่ค่อยเข้าไปดูน้องไรหรอกแต่ว่าน้องบอกเก่งหรอกแต่กินนั่งกับเล่น TikTok เนาะคนทำว่ามั่นใจสิว่าเล่น TikTok สิว่าอัดคลิปจะของอัดคลิปจะของลง TikTok ดอกกันว่าน้องมั่นใจอยู่แต่ว่าน้องวาง position เจ้าของถูกแล้วแม่น้องก็น่ารัก ไปอยู่กับพี่ก้องพี่ชินจังสิกับสิเป็นที่แบบ ไอ้พยายามส่วนเล่นไอ้พายเห็นยังไงเห็ดน้ำไอ้เด้พอไอ้พอพายเห็ดกับนั่งยื้อซื้อนั่งกดโทรศัพท์ซื้อสิมันนั่งกดโทรศัพท์ซื้อ บิ๊กพยายามให้น้องมีซีนไปเล่นกับคนเยอะๆดู คือน้องต่างแต่ทำงาน เด็กคนนี้ไม่ติดบ่บ่ติดเล่นบ่ติดเล่นแบบว่าเล่นแบบมาลอกก็แก๊กสิตั้งใจทำงานมากกว่าน้องอยู่เลย มากอยู่ค่ะมากอยู่คือ ทำงานได้ง่าย ว่าง่าย คือยูริเนี่ยคือ สิว่าไป มันวันเล่นน่ะเข้าใจว่าเด็กหน่อยมันก็เล่นเนาะเป็นปกติเวลาว่ามันจะเล่นยูริก็จะนั่งรอล่อถาคู่เอิญนั่นสินะ น น่ารักอยู่ คือหน่อยสิบห้าสิบหกเนาะ ถ้าจำได้น้องเกิดมาสิบห้ามันยังมี baby fat อยู่ baby fat ก็คือคือความเป็นเด็กอะ ยังมีเด็กวันนี้พอเด็กมันยืดวะ ของยูรินี่สิรอประมาณสิบแปดสิบเก้านี่สิรอเลย สิรอ แก้มก็สิตอบเขาหน้าก็สิเป็นแบบจะดูเป็นผู้ชายจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นสิรอว่าสิบแปดก่อนตัวติดตามน้องและขอให้น้องวางตัวดีๆแบบนี้ต่อไปคือดังยาว มีสิทธิ์ดังยาวแล้วก็ ถ้ามีงานงานนอกแม่แม่จ้างไปเดียวเนี่ยจะเก่ง ถ้า ถ้ารอแต่กลุ่มปิดน้องจะได้แค่กลุ่มปิดเด้น้องจะมีแค่ บอกซื่อๆเด้อคอยมักลูกชายยูริของคุณแม่หลาย
เอา
หมูหมึกกุ้งหมู
หมู
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
บอกได้แบบหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งเอาสามทีเอายูริเอาสามสองหนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึก
ตกรอบ
เจ้าทากเบิ้งข่อย
เอากล่องว่าเยอะ
ข่อย จากเดิมตอนที่แล้ว
อู้สองพันแล้วมามาแคมหน่อยจ้ามาแคมหน่อยจ้าแล้วอยู่ดีมา
โอ้ย
อ่าสองพันเอาอีกเอาอีก
ข่อยว่าแล้ว
เอาเดี๋ยว
ติ๊กต็อกนี่เพิ่นมักข่อยไหม
นี่
อืม
ครอบครัวอ้าวกล่องว่าอยู่เอาหมูหมึกกุ้งมาแล้ว
จากเดิมตอนจากจากเดิมตอนที่แล้วเนาะ
เออ
ที่เขาเล่นกันไปนี่ล่ะ
เออ อืม
ข่อยไปเหตุการณ์บ้านมาแบบดีเลยล่ะ
เออเอาเห็นแบบเดียวแบบเดียว
เอากลับไปสอบมาแล้วเนาะข่อยไปเหตุการณ์บ้านมาไหม
อุ้ยเพิ่นร้อยไปซ้อมพี่น้อง
ห้อย ห้อยร้อยไปสอบแล้วเนาะ
ป้าดจะร้อยไปซ้อมบ่ภาษาว่าหมูหมึกกุ้งหรือจะร้อยไปซ้อมบ่
เอ้ยสอบแล้วเนาะเพราะว่าข่อยบอกว่าได้เด้
ป้าดเอาเอา
มารอบนี้ข่อยก็จังซีได้บอกได้ไงเออ
เอาทดสอบเอาสามสองหนึ่งเริ่ม
เอาเลยเอ้ยยังว่าว่ายังก่อน
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมกกึ่ง <laughs> อันนี้อันนี้แค่ซ่อมอันนี้แค่ซ่อมมันวะเออ
เออ เออเออ
เออ
แล้วสอบอยู่พี่น้องใจเย็นๆแล้วสอบอยู่เอาเอาไม่ไปเนี่ย
เออ อันนี้แค่ซ่อม
เออ
หมูหมกกุ้งหมูหมกกุ้งหมูหมกกุ้ง
โอ้
ไม่ได้ล่ะเออ
เหยียบดีๆนะ
ผมบอกขึ้นแล้ว
เอาผมสีบอลด้วยปะเนี่ยนะ
ผมไปเหตุการณ์ผ่านมาดี
ผมสีบอลด้วยปะเนี่ยนะอ้าวสามสองหนึ่งอุ้ยหมีขอบคุณครับจากแอดมินกก
โอ้คือดีใช่ไหม
อ้าวมาสามสองหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งนี่
จิบจิบเอาดูดีก่อน
ยายกินลำไยน้ำลายไหลย้อย
ดูดีก่อนดูดีก่อนโอ้มีหอดหมวก
เอาอยู่ดี เอาขอบคุณนะครับหมวก TikTok I love TikTok สุดๆเลย อ้าวเต้าแก้ม ยายกินลำไยน้ำลายไหลย้อย
ยายกินลำไย
บอแมนคุณบอกผิดได้นี่
เนี่ย เอาวางไหน
โอ้นี่นะผมไปเหตุการณ์มา
บอกซื่อๆเด้อ
เอายูริเอาสันเอายูสวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้สิพาน้องยูริไปถึงเรือเฟอร์รี่
หน่อย อ่า
ขึ้นได้ขึ้นไป
ยินดีต้อนรับหน่วยครับ
ครั้งแรกกันปะเออครั้งแรก
อ่าดูดีอ่ะ ขายขายขายบัตรหน่อยลูกตอนนี้คนดู
ขายบัตรด้วยบอกแม่แม่ซื้อบัตรด้วย
ตอนนี้คนดูหนึ่งหมื่นคน
โอ้ สวัสดีครับ สิเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยปากมีแต่ยิ้ม คันเปรียบเสมือนนิทานกล่อม ยูรีนี่ก็สิเปรียบเสมือนคนแบบคนคนใบ ผมกับสิเปรียบเสมือนคนแบบว่า
คนไม่จังไหน แล้วเขาขายของเก่งกระดอเด้อคุณสู่เขาว่า
บอแมนหมายถึงว่าในนิทานกอม
ว้ายขันขันขันขายของอีพออีแม่ขอยจักมาแต่ใส่
ยูรีนี่เปรียบเสมือนคนใบ้คอยนี่เปรียบเสมือนคนคนหูหนวกพญากองนี่เปรียบเสมือนคนตาบอดบอกไง
ว้าย คืออย่างตาบอดรอไง
เอากับในนิทานกอมได้แบบอัน สิเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยปากมีแต่ยิ้ม คันเปรียบเสมือนนิทานกอม ยูรีนี่ก็สิเปรียบเสมือนคนแบบ